นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ลองขับเลยต้องบอกว่าก่อนอื่นขอเช็ครายละเอียดก่อนนะ ขึ้นมาเลยค่ะ อัตราเร่งเหรอ ถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าทั่วไปอันเนี้ยให้ความรู้สึกที่ดีกว่า ไม่รู้สึกเบาจนเกินไป รู้สึกขับแล้วมีความหน่วง แต่อันเนี้ยต้องบอกว่าแทบจะยังไม่ได้กดคันเร่งเลยนะ คือเหมือนอารมณ์แบบว่าปล่อยไหลแล้วก็แตะเบรกอะ
อืม
แต่เชื่อเลยพละกำลังเขามหาศาลจริงๆ
อืม
เพราะยังแทบไม่ได้กดเลยเนี่ยแค่วางเท้าสลับไปสลับมา ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นตัวที่แรงที่สุดของ เอ็ม จี นะปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนาะ ก็คือที่เป็นรถทรงที่เป็นซีดานแล้วกันเนาะ ก็คือ เอ็ม จี สี่ X Power สีพิเศษด้วย ต้องบอกว่าสีพิเศษด้วยตัวนี้เป็นสีแบบ
อืม
matte สีเขียว matte สวยมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองขับกันยาวๆนะคะ สักประมาณ ห้าหกสิบ กิโลเนาะ ไปกลับก็ประมาณร้อยกว่ากิโล จะได้ลอง feel ที่เป็นสมรรถนะที่ออกไปแบบนอกเมืองนิดนึงที่รถไม่ติดนะพวงมาลัยดี ต้องบอกว่าไม่รู้สึกเบาเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไป มันมันมันมีอารมณ์หน่วงอะชอบชอบตรง feel แบบเนี้ย ช่วงล่างเซ็ตมาดี ใช่ มาเลยมาเร็วอะมาเลยมาเร็ว แต่ไม่รู้สึกเบานะ รู้สึกมั่นใจแล้วกันหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าๆบอกได้เลยไม่แพง ไม่แพง ไม่แพงกับ performance ที่ได้ขนาดนี้ช่วงล่างขนาดนี้โอ้ดีนะ กดนิดเดียวมันจะถึงข้างหน้าแล้ว พวงมาลัยดี ความรู้ความรู้สึกดีอ่ะ ที่ต้องพูดซ้ำว่าความรู้สึกการขับอ่ะ มันไม่เบาเหมือนรถไฟฟ้าทั่วๆไปหรือหลายๆยี่ห้อแล้วกันนะคะ เพราะลองขับมาหลายยี่ห้อ มีความหนึบแน่น ไซส์ของพวงมาลัยกำลังดีนะ ไม่เล็กจนเกินไป ค่ะ โชว์รูมเราอยู่ เอ็ม จี เอเบิล ปทุมธานีนะคะ เส้น สามสี่ห้า ซ่อมสร้าง มาง่าย ไปง่าย ลงทางด่วนบางปูนแป๊บเดียวถึงเลย แอบบอกนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งนะจ๊ะ เดือนมีนาคมที่ผ่านมา จริงๆก็อันดับหนึ่งมา สองสาม เดือนแล้วนะคะ มีศูนย์บริการครบ เซลล์ดี service เยี่ยม บี พี เป็นเลิศ บี พี ก็อันดับหนึ่งข ของประเทศนะคะ ขับไปอวยไปเนาะ
แต่มันกดแล้วมันมาเลยใช่ไหม
มา มาค่ะมา มาปูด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 เนี่ย
เออใช่ใช่มันรู้สึกพลังมัน
ให้อารมณ์แบบอยู่ๆแบบหลังติดเบาะอ่ะ
มาเลยเนาะ อืม
อืม กระชากหลังติดเบาะไปเลยอ่ะ ถ้าคนขับ ไม่บอกไม่คนนั่งหงายอ่ะ
ไม่ความรู้สึกไม่เหมือนรถไฟฟ้า
ใช่ใช่
ที่แบบไม่ค่อยมีความรู้สึกแค่เร็วอย่างเดียวเนาะนี่มีแบบมัน
เอม มันมีความเป็นคล้ายๆนะ เอช อี วี
อืม
แต่มันเป็นได้ตลอด มันมัน เอช อี วี มันจะปล่อย feel แบบเนี้ย ได้เฉพาะตอนที่เราขับเป็นไฟฟ้าสมมติ ห้า โลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ห้าโลสลับไปสลับมาแล้วมันจะเป็นความรู้สึกเนี้ย แต่เนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยตลอด มันดีอ่ะ ตายดิฉันชอบช่วงล่างเขามากค่ะ feel ขับหลังแบบรถยุโรปอะ
เพราะ
สมแล้วแหละที่เขามาจากอังกฤษ สมแล้วแหละที่ขายดีเป็นเบอร์ต้นๆของอังกฤษ
ใช่
เข้าใจเข้าใจเลย
เพราะคือคันนี้จริงๆเขาขายที่อังกฤษก่อนไง
ใช่ใช่
ก่อนที่เข้าบ้านเรา
อังกฤษเขาติดแบบระดับ top นะ top three นะ อันดับสองบ้างสามบ้างสลับอยู่อย่างนั้นนะจะจะติดอยู่ในอันดับ top อะแต่แต่ feel ของเขาก็คือ การดีไซน์ของเขาก็คือจะเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเนาะให้โฟกัสอยู่ที่การขับรถจริงๆอะต้องบอกว่าไม่ไม่ได้แต่งอะไรที่ให้มันดู
อืม
ดูหลุดโฟกัสอะแต่ข้อดีของจอแบบเนี้ยมันทำให้เราไม่หลุดโฟกัสรู้ป่ะ
อืม อืม
คือเคยเจอจอนะ หลายๆยี่ห้อแล้วกันเนาะที่มันใหญ่เกินถามว่าใหญ่ทำอะไรเนาะเราไม่ได้เล่นคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาที่ขับรถเนาะไม่ได้ มันทำให้เสียสมาธิ
อืม
หรือโดยเฉพาะกลางคืน ปิดยังไงดีมืดที่สุดแล้วก็ไม่มืด แต่อันเนี้ยไม่รบกวนสมาธิเลยทำให้คนขับโฟกัสในการขับรถได้ดีที่สุดเพราะเราซื้อรถเนาะ
อืม
รถก็ต้อง เน้นความปลอดภัยอะ
ไม่หรอกมุมนี้มันคล้ายๆรถยุโรปแหละ
ใช่ใช่มันมันไม่แปลกที่ขายดีในยุโรปเพราะว่าจริงๆแล้ว feel อย่างนั้นคือเน้นเน้นการขับจริงๆเน้นความปลอดภัยจริงๆ
อืม
ใหม่มากนะคะ นี่เรียกว่าใหม่แกะกล่องแอบดูนี่พลาสติกเหมือนแกะกล่อง
มาดูกันที่ชาร์จตอนนี้เนาะ
ใช่ใช่
แค่วางขึ้นไปใช่ไหม
ก็ชาร์จแล้วนะ
เออชาร์จแล้ว
ก็ดีแหละฟังก์ชันที่จำเป็นต้องใช้ก็ก็มีครบแหละ
นี่ มี Type C ยู เอส บี
อืม
นี้ก็วางของเพิ่มอ่ะเนาะ
อืม
อันนี้ก็มีแบบเน็ตตรงนี้
อืมคือถ้าเรามองรถสักคันหนึ่งที่เน้น performance เน้นโฟกัส feeling ของการขับขี่จริงๆ ไม่เน้นเฟอร์นิเจอร์อะเนาะถ้าเรามองรถไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์อะอันเนี้ยคือรถที่ขับดีที่สุดที่คิดว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ดูน่าซื้อที่สุดเท่าที่ขับมา
อืม
แต่ไม่เน้นการตกแต่งที่แบบโอ้ยอันนี้เกินเบอร์มีลายโน่นลายนี่อันนี้ดูแบบบุเบาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันเนี้ย
อืม
มันเป็นรถที่ให้ความรู้สึกว่า หนึ่ง performance ดี สมรรถนะเยี่ยมพวงมาลัยดีช่วงล่างดี ขับแล้วปลอดภัย feel ของ เอ่อ feature รถอะอันเนี้ยมาครบมาเต็ม
อืม อืม
จริงๆตัวเนี้ยราคาเขาค่อนข้าง เอาเอาถ้าวัด performance นะมันก็จะไปชนไปชน Seal แหละ
อ่า
ไปชน Seal ที่เป็นตัว performance ตัวท็อปของเขาอะเนาะอัตราเร่งหรืออะไรพวกเนี้ยศูนย์ถึงร้อยมันสามวิกว่า แต่ ราคามันถูกกว่า สามแสนกว่า ก็ไม่น้อยเนาะก็ไม่น้อย
มันมันก็จะเร็วกว่าไอตัวฉางอันด้วย
อ๋อเร็วกว่าหมายถึงตัว L ใช่ไหม
เร็วกว่าเนาะ ตัว L ใช่
L เร็วกว่าเร็วกว่าอันนั้น เร็วกว่าคล่องตัวกว่า เยอะ เยอะเหมือนกันเยอะค่ะเยอะ
feeling ต่างกันไหม เออ แต่คันนั้นไปไปถึงหนึ่งล้านสาม เออ
หนึ่งสามสองเก้า
ใช่
หนึ่งสามสองเก้า
แต่ว่าเขาเขาทำช่วงล่างนี่เหมาะกับถนนไทยนะ
คือเนื่องจากมันเป็นรถขับหลัง
เออ
ด้วย แล้วนอกจากขับหลังไม่พออ่ะเขาเป็น four wheel เนาะ
อืม
คือให้อารมณ์แบบเอา four wheel มาใส่ในซีดานสิ มันก็แปลว่าลุยได้
อืม
โหดได้เกาะถนนด้วย
อืม
ลุยแล้วก็ไปได้เนาะ อัตราเร่งดี ฝนตกเปียกลื่นก็ให้การเกาะถนนที่ดีไง
อืม
อืมมันมันก็คือนึกถึง meaning รถขับสี่ทั่วไปอ่ะ เออ แต่มันเอาขับสี่มาใส่ในแบบเนี้ย มันทำให้เราช่วงล่างมัน firm มากอะ
มันคือ four wheel ขับหลัง
ใช่
แต่มัน firm เนาะ
อืม นั่งแล้วรู้สึกไหม
รู้สึกรู้สึก firm
feel แบบเข้าฟิตเนสตลอดอะฉัน firm มากอะ อันนี้ทดสอบระบบเบรก
มันโอเคใช่ไหม แล้วความรู้สึกพวงมาลัยกับตัวเราเป็นไงอ่ะตอนเราเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย
ดีนะ แบบ เป็นส่วนหนึ่งของ ควบคุมง่ายอะส่วนหนึ่งของกันและกัน
อืม
ตัวเราก็ดูเป็นส่วนหนึ่งของรถดีนะ ไม่ได้รู้สึกขับแล้วรถดูเกินอะไรเงี้ย
เสาเอมีอะไรบังไหมตอนเปลี่ยนอะ
อ๋อทัศนวิสัยดีค่ะ ทัศนวิสัยดี ไม่ไม่บัง ระดับของเสาเอองศาทำได้ดีนะ
นี่เนาะ
เขาเขาค่อนข้างลาดเอียง ได้เกินมุมที่เราพอมองด้านซ้ายไปแล้วอะ
อืม
เออ แต่แต่เรื่องนี้เขาก็ทำได้ดีมาตั้งแต่ตัวที่ก่อนจะมี X-Power แล้ว เพราะว่า body มันใช้ body เดียวกันถูกปะเออเขาเขาเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าเรื่องนี้เขาทำได้ดี
อืม
บางบางค่ายรถมันจะตัดแค่เนี้ย อันเนี้ยจะบัง
อืม
แต่อันเนี้ยเขายืดออกไปอย่างเงี้ย
อืม
โปร่ง โปร่งแล้วเวลามองด้านซ้ายไม่ไม่มีอะไรบังเพราะเราขับพวงมาลัยขวาใช่ปะมองซ้าย ดีเลย
นี่นี่มองซ้ายทุกครั้งอะตรงนี้มันจะกระพริบนะมีอันนึงอะ
อันนี้มันมันมันก็มีตัว blind spot ไง
ไฟกระพริบกระพริบ อืมมันมีมี
เออ
blind spot
มัน option ที่เป็นความปลอดภัยเขาก็ให้มาครบแหละ เหมือนถ้าเปรียบแฟนสักคนหนึ่งอะเนาะคนเนี้ยคือคนที่ไปกับเราได้ทุกที่อะไม่เยอะเกินไป ไม่เยอะแต่ถามว่าเวลาต้องการเหมือนแบบเป็นรถคู่ชีพอะเออใช้คำว่าเป็นรถคู่ชีพแล้วไม่เยอะไม่ต้องดูแลอะไรกันเยอะ แต่ว่ากดปุ๊บมามีอะไรไว้ใจได้อะเป็นรถที่ไว้ใจได้แล้วกัน อืม ชอบค่ะชอบ